หนาวๆนี่นะครับ สุดยอดอะ
มือ หนาวกระจ่างไอ้น้ำห้อ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียหน่อย นี่ก่อน
เอสบีเอสจีละอุ้ยใส่ครับ วันนี้ก็มากันอยู่นะครับ หิงไฟกันนะครับ เนอะอากาศหนาวขนาดนะครับ วันนี้รู้สึกว่าประมาณ 10 กว่าองศาเองนะครับ ตอนเช้ามา10 องศานะครับ เดี๋ยวนี้แรงมาละประมาณ15-16 องศาหนาวนะครับ เลยจัดเมนูเอาแบบสดน้ำมันฮ้อนๆหน่อย อันนี้ลุงเจอเขาก็มาเอวหาตัวนะครับ เนอะมีหิงไฟกันปะเถอะหนาวอยู่บ้านหนาวเนาะ <laughs> ครับ นะครับเมนูยำแลงนี่นะครับ พอดีได้ปลาคังมานะครับมันเป็นหัวส่วนหัวกับส่วนหางมัน นะครับนี่นะครับ เนื้อปลาเนื้อมันกับหัวมัน นี่เขาจะมาต้มยำสูตรของทีมงานเขาเลยนะครับ อันนี้ก่อนนะ เดี๋ยว โอ้ยเอา มันน้อยไปหน่อย ถึงเรื่องไว้ก่อน ไว้หันก่อนอดเอา
ใจปลา
ครับที่เขาจะเนี่ยเครื่องน้ำพริกนะครับที่ใส่มีอ่ะก่อน
ขมิ้น หอมขาวหอมแดงครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวไปคั่ว
แล้วมีพริกแห้ง
พริกแห้งไปคั่ว
อ่ะในคั่วรอเลยอ่ะกับนี้เดี๋ยวก็ต้มนะครับ คั่วกับกระทะนี่นะครับ บางแก๊สนี่ก็ดีมีละ อันนี้เขา คั่วคือมันเกรียมเลยนะครับคือมันไหม้เลยนะครับ แล้วเขาจะมา ตำกำนะครับมาโขกกำ นี่นะครับ มีพริกแห้งตัวนะครับ บางคนมาห่วงสูตรนะครับทีมงานเขานะครับเล็บสีท่านได้อยาก เดี๋ยวเอาไปลองอยากกินพอกับลองพอนะครับ เนี่ยได้ถึงปลานิ้นปลาลิมนอนครับเนาะปลาลิมหรือปลาช่อนนี่นะครับ ปลาข้าวปลาบึกได้หมดนะครับ ปลากดสมอนะครับ คั่วไปเรื่อยๆกัน อุ้ยว่าถุงขยะว่ะเปียดเอามาเตะให้มันพอเหรอ แกะเลย อุ้ยลงมา พอแล้วอย่าง ดู มันจริงหูเหลืองหูฝ้าหูผีอย่างนี้นะ เปิดพอเปิดพอ
ลองดูลองดู
ส่งหันว่าไง
เลยกัน
สมมติเห็นฉีดดำๆ
อันซื้อมาฝากอุ้ยมันก็
อันนี้นี่ปีวันเปิ้นขอซื้อ
ทอด
เราเอาเตะก่อน นี่ ยาวได้ก่อน ถ้ายาวผมได้ต่อขาว วัดเหรอ โอ้ จับพอดี
จับไปจับบอด
จับเบ๊ะยังเตะไว้นะ โอ้ย ขอบคุณพี่วันเนี่ย
ขอบคุณนะ
เปิ้นอันนี่
30 นะ
ขอบคุณครับ พี่ สุดยอดครับ
คนนี้อย่าไปกินนัก อย่าฆ่าเจื้อ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก่อน
ไป
ใส่สิ เอาไปใส่หนู
เอารอๆ นะ
ได้ยัง ใส่ลงนะ
นี่ครับ เอาแบบไม่ไหม้เลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ขาดำติ๊ก
จะเปลี่ยนเตียวต้องเอาไม้กำ กำ ตัวมันจะเต่า โอ้ย ครับ อีกก็ได้แล้วนะครับ ง่ายไม่ยากนะครับ ต้มยำสูตรนี้นะครับ ต่อไปเป็นพริกแห้ง คั่วนี่เขาไม่ใช่ว่าเอาตำใส่หมดนะครับ เนี่ย เมื่อเขาหยุดด้วยสักหน่อยนะครับ เพื่อเขาจะเอาหัก เอาบีบใส่ในต้มเลยนะครับ เอาแบบน้ำแบบแซ่บๆ เลยมานี่นะครับ เผ็ดส้มๆ
เอาทิม
เอาละ โอ้ ใส่เตียวตัวนี้รอกันมาจัดนัก ขาแมะวิทย์
ตัวนั้น
วิทย์กัน
180 ปลาย ร้อยเท่าไหร่ก็
183
จับปนี้อะ รอแตะเป็ดเลย รอขนาดละ
วันนี้เกี่ยวองศา เปิงกะ เปิงมันใส่เตียวยีนดู มันอัน
หนาว
รอดตาย
โอ้พี่ รอดไตแล้ว กูได้ซักละอยู่
รอแตะ
เราไม่ตาย
ตัวที่ใส่อันได้ซักละ
แต่เขาซื้อเตียวยีนเฮืออัน อุ้ยดู เปิง
รอ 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 รอ
อันนี้ใส่แบบแข็งเลยนะ ถอดออกมานี่ตั้งได้เลยนะ อุ้ยกระบอก อุ้ย อุ้ย อุ้ยกระบอกเลย ผมจะใส่ 3 วัน 3 คืน
หนาวเนาะ
หนาว
ยังไฮเริ่มมีแล้วครับเนอะ หลายคนละ
หนาวแต่ละ เปิง เปิง มันฮิตกับ
อันที่ <laughs> ว่าได้มันเจนนี่นะครับ
เตียวยีนเนี่ย เปิงกับมัน
โควิดนะ แปะน้ำ หนาวหนาวเนี่ย
เตียวสาวเนี่ย วันข้ามแล้วต้องใส่เสื้อกัน
ได้เตียวใหม่บึดกับวิบวับวิบวับไปกับคาราโอเกะกันเนี่ย ไปโชว์เตียวอะ
ไว้ ไปด้วยกันหมดหมู่
ว่าหาว่าว ครับ เอาขนาดนี้เลยนะครับ มา เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะครับ
อุ้ย ยันบอกลังก่อนมอน
อันนี้เตรียมน้ำต้มมานะครับ เดี๋ยวเราจะแบบ ไม่ได้ใส่อย่างน่าเกลือนะครับ เอาข่าตะไคร้ครับ ครับ ใส่น้ำนักหน่อยนะครับเนาะ วันนี้เราใส่หม้อไฟ ตะไคร้นะครับ ข่า หอมแดง หอมขาว เกลือนะครับ ส่วนปรุงเนี่ยปรุงทีหลังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอต้มไว้เลย ให้น้ำข่า น้ำจะไคร้ น้ำหอมอย่างนี้มันออกก่อนนะครับเนอะ มันฮ้อนก่อนนะครับ
วีบวับ
ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ ก่อนจะตำแล้วนะครับ ที่เราคั่วไว้ ขมิ้น หอมแดง หอมขาวนะครับ
เอาได้เลย
แล้วก็ตำนี่คือเขาไม่ได้ตำให้มันละเอียดนะครับ เอาสัก 50% นั่นแหละ หยาบๆ หน่อย สูตรเด็ดนะครับ สูตรนี้ น่ากินกันมันนะครับ ไก่แตกสะแตกสาย ขุนลินสุราพ่าย กินนักหนาหนาวอีกนะอุ้ย อันตราย
กลัวจะแข็งก่อนตาย
<laughs> นอนเนี่ยไปเลยนะกะ พริกแห้งยุดไปตัวนะครับ แหมหน่อย เอาแซ่บๆ ไป เออ
เอายัง เอาหู
เออ แล้วจะมีพริกขี้หนูใส่ไม่รู้นะ พริกขี้หนูซอยใส่ไว้แหม กะปินะครับ ต้องใส่ด้วย
กะปิใส่ไป
อืม
บางๆ ไอ้อุ้ย บางๆ ไอ้
มีขั้นตอน ขั้นตอนคือต้องไปคั่วน้ำมันนะครับ เออ พอแล้วครับ หยาบๆ
50 ประเด็นนี้ 50 มันก็ตก
โอ้ย หนาว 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 มาครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ตอนต่อไปคือเอาป๋าลงไปต้มนะครับ
โอ้โห ป๋ายังแข็งก็นะ
แม่นน่ะ ได้อากาศเย็นน่ะ ได้ซับแบบ เขาจะปิ้นแบบพอดีพอดี
ยอด
ยังใส่น้ำนักหน่อยนะครับ เดี๋ยวบ่ได้ใส่หม้อไฟแล้วน้ำจะแห้ง ป๋านี่เนื้อมันแข็งนะครับ บ่ต้องกลัวมันเละนะครับเนอะ ถ้าเป็นป๋านิลป๋าอย่างนี้บ่ต้องต้มเมินนะครับ เอามะนาวพุ้น โอ้ย เว้ย แปะน้ำงอนี่ แปะน้ำเหรอ
แปะ
เออ แปะน้ำแค่น้อยเนาะ มันต้องได้จ่าย เหมือนแปะเหล้า
บาทเดียวพอก็ กาดเดียวยินเลย ได้ยังที่สาม
รอกันนั่นแหละ
สามมื้อ
ใส่แล้วก็ถอดเอาอย่างตั้งได้นะอุ้ยเนอะ เคี่ยวไหมนะ
เออ แต่เขาตึงบ่ใจซักนะ แต่ยินไหม
เออ ปล่อยมันแข็ง ถอดออกมาแข็งตั้งได้เลยน่ะ
เพื่อนผมมันเอาที่ดินมาปุ๊บ
อันนี้ต้องตักออกครับ มันจะคาว
นี่ไปเถอะอุ้ย
กินเบิดเหรอ
เวลาต้มเขาฝังก้นเลยนะครับ เนอะ เอาป๋าใส่นะครับ อายเขา เดี๋ยวไปปรุงไม่รู้ ผงปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสลงไป เอ๊ะ
เอาเลย จวด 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 จวด
อันนี้มันกับข้าวออก มันจะแนวๆ ไทยๆ หน่อยนะครับ
ที่เขายัง
เอาไปละ
ขนมจีนเนี่ย อย่างว่า ฮะ ที่เป็นลูกชิ้นเนี่ย
ลูกชิ้นนะ ชิ้นปลากะ
เออ
มา
ไข่ปลาอะนะ
เขือส้มก่อน เออ เขือส้มต้องผ่านความร้อนให้มันสุกสักหน่อยนะครับ มันถึงจะมีประโยชน์เวลากินเนาะ เออครับ เดี๋ยวเขามีมะนาวนะครับ ใส่มะนาวลง เดี๋ยวรอกำนะครับ อันนี้ป๋าคงจะสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวคงจะเอาเครื่องมาคั่วกำนะครับ เอาละครับ ป๋าสุกแล้วนะครับ ปิด ยกมาก่อน
ไปสร้างคนตี
อ่ะ นี่ปิดฝาไว้ก่อน
จ้าง ก็แค่นั้นน่ะ บ่ใช่ โอ้ย ผมเยี่ยมเยี่ยมอยู่
ฝาหม้อกับหม้อนี่ต่างกันครับ ลิบลับ ต่อไปนะครับ คั่วเครื่องนะครับ ตี้เขาตำไว้ ก๋านใส่น้ำมันนี่ ถ้าจะหื้อมันอันนี้นัก น้ำหน้ามันนักก็ใส่น้ำมันนักนะครับ
เฮาเยียะบ่จ้าง เฮาก็ยอมฮับว่าเฮาเยียะบ่จ้าง เออ มันจะผิด
มา ไปคั่วนะครับ น้ำมัน โอ้ย มันหอมนะ นั่นมันต้องเมินนะครับ ยอด
เนาะ นี่จับเอาไปไกลอะ ไกลอะ
เอาละ ถอน หม้อตั้งอย่างเก่า พิธีมันนักน้อย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องคั่วเนี่ยครับ ลงไป ผักตี้จะเตรียมคือมีต้นหอมผักชีนะครับ ใบมะกรูด โอเค อ่ะ เนี่ยใส่ เดี๋ยวเขาใส่ผงนัวนะครับ นี่สูตรน้ำเข้มข้น บ่มีกะทินะครับ ผมบ่ใส่กะทิ มาก่อน ปิดแก๊ส ใส่ผงนัว เออ ได้ใบมะกรูดกำ ใบมะกรูด ใส่ต๋อนไม่รู้เนี่ยนะครับ มาใส่ก่อนมันจะขมเนาะ อุ้ย อุ้ย เอาพอละ มันต้องใส่นัก หม้อมันหอมมันได้ โอเค ดูดิ มา ผงนัว จบ ปิดแก๊ส โอเคครับ ผักเดี๋ยวใส่หม้อไฟนะครับ วันนี้มีหม้อไฟ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเตรียมมะนาวมะเนื้อไว้นะครับ หม้อไฟ เซาะหมดเชียงดงนะ มันมีหม้อน้อย ปลาทอดฮ้อนเร็วเนาะ แค่ในหม้อใหญ่ๆ นะ หนาวๆ อี้นะครับ สุดยอดอะ
มือ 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 หนาวกระจ่างไอ้น้ำฮ้อนนี่บัดต้านะ
ผักก็ยังสั่งเตรียมยัง เดี๋ยวก็ละก่อน เอาน้ำใส่ก็นี่
ก็น้ำใส่เลย
ก้อยกินไปนะครับ อุ่นไปนี่นะ
ก้อยกินจะได้ อุ่ยไปวิบวับอยู่
<laughs> ได้เตรียมไหมล่ะ
น้อยๆ น้ำน้อย
อะไรแบบแล้ว เดี๋ยวก็เติมเอา
โอเค
เรากำหูนี่ไอ้เฮ้ย
มันฮ้อน
ปรุงเองเนอะ
มะนาว
มะนาวเนอะ
เออ ไอ้เวทเอาตักพริกขี้หนูใส่เหีย นี่ นี่ ไอ้ นี่ ขี้หนู เอาพริกแห้งบีบใส่ด้วยอ่ะ สักสี่ห้าแก่น สามสี่แก่น
ถ้วยต้มยำนี่นะ หม้อต้มยำนี่
ป๊าดโธ่
วีบวับ
อ๋อ นี่ 300 บ่ขายเลย เอาพริกขี้หนูโรยไป
ประมาณ 3 วันเนี่ย 3-4 วัน
เออ
เดี๋ยวหาย
กะเพรา กะเพราใส่สองสามยอด
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีต้นหอม ผักชีครับ ผักชีฝรั่ง ใส่ผักชีฝรั่งก็ได้นะครับ
วันนี้มะนาว ดอยพระปาง
มา พร้อม ถ้วยแบ่งกับพร้อม วันนี้นะครับ
ใส่มา
แก้วไผ่แก้วมันเนอะ ครับ
เคี้ยตองออก เอาออก อุ้ย เอาถุงมืออุ้ยไป
ชีฝรั่งใส่หน่อย โถ่ สถานหม้อมันน้อยไปหน่อย เออ อ่ะ โอเค
เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยเด้อ
มะนาว มะนาว ไอ้
ใส่มะนาวหน่อย
มะนาวหน่อย
เออ
หั่นไว้
หมดแล้วกิน
คนบอกใส่หมดกีบหรือเปล่า
ใส่อีกครับ หมดกีบ
หมดกีบ โอ้ ใส่หมดเลยนี่
ว่าจะบ่ใครงอแล้วนะ
กำลังจะบีบ
เออ อ่ะ
เอาเลยนะ
ปรุงได้ โอเค
เอาครับ
มา เดี๋ยวหมู่เฮาจิ้มกันพอ เดี๋ยว เวท มันมี อุดปากตักอะ ซื้อมา มันได้
ปากคืออะไร
อันนี้เป็นแขก เดี๋ยวก่อน รอครับ
เออ ตักให้แขกจิ้มบ่
ครับ จะหื้อคนสองตีนนั่นน่ะนะ เพราะว่ามันมีน้อย หลายคน ก็ก้อยกินเนอะ
โอ้ แต่ละวันเนี่ย หวานน้องกิ๊บฟ้าถ้าเป็นพันสอง โอ้ เป็น เดี๋ยวได้ 5-6,000 เนาะ
อ่ะ จ้อนตัวเองนะ เวทจ้อนไม่ครับ
กำคนเนาะ
เออ
นี่
ลองพอครับ ลองพอ
โลกแตกเลย
มากินน้ำก่อน ฮะ กินน้ำก่อนกะ ก็บ่ยื่นอย่างเพ่อุ้ย
กินน้ำอยู่แล้ว
คนกะ
ก็มันหนาวอะเนี่ย ขอหิวน้ำร้อนด้วยกะ
เออ เออ
โอ้ ฮ้อนได้เฮ้ย
ใส่กระถาเลย โอ้ ลืมไฟ
น้ำโมก็ได้ย่ายมา
ซอยไหน
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
เปรี้ยวได้ตีก่อน
สุดยอดเลยได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่ม
เติมได้นะเติมได้นะ
หน่อย
หรือใส่เมื่อกี้
ใส่ขี้ไปกี่ไปอีกสมมุติเลย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ครับ
สุดยอดครับ
ไอเวทอ่ะ คือลุงจื้อ จอดท่าน
เจอเอาไป ด้วยกันนะบ้านเฮามันจะมีโควิด
เป็นยังเป็นยังอ่ะ
จะมีโควิด
ถ้วยไผ่ถ้วยมันดีที่สุดละ
โควิดมีแต่โควิดทำกัน อู้เด็ก
เหมือนวิทย์อะ
เอ้ยมันคือกินแล้วเนาะ หนุ่มมีนายม้อนะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เนี่ยบ้านเฮามีโควิด
โอ้ครับรันดีครับสุดยอดครับอาหารฤดูของ ชุดนี้ครับ
ครับ
ของหนุ่มเมียนายครับ
สุดยอดสุดยอด
ชีวิตบ้านนอกหนุ่มเมีย
ไหนกะ
เมียหมอนาย
เจอดงปะซักหนุ่มเนี้ยเท่าอีก
ดูมือ ดูมือไว้
เมียเข้าผมเข้า
อ่ะแขกนี่แขกแบบนี้นะ
รอไว้พอเนาะ
อ่ะจิ้มเหรอไอ้
สุดยอดครับ เดี๋ยวจะมาเป็น
อุ้ย จิ้มเหรอ
ด้วยกัน
เนี่ย
บนห้องเนี่ยจะเป็น FC ด้วยกันนี่ไง
เออเออเป็นทีมงานด้วยกัน
จะมา มาเป็นทีมงานของ
หน้ามันตายเออหนาวหนาวเอ้ไข่ปลาหมูเขาไปตอดแห่ปะ
หนาว
นายทำเนี่ยบอกกัน
เออ
ไป
ช่วงนี้มันหนาว
ครับ
นี่นะครับ
เลยเหลือมาได้
มาตัวกันตลอดเนาะครับ
เออมันที่
เดี๋ยว
ถ้าใส่หนูก็ใส่ผมได้นะมันนี่นะถ้าใส่อีหนูได้อยู่ กูเรียนไหมเด้อ
ใส่หนูใส่หนูเล้าหนูใส่สายคนใส่ละลายหน้า
โอ้
โอ้
กูเล่นได้นะ ใส่หนู
ใส่หนู
จะนี่นะโอ้เล่นตลกอะไรแบบนั้นนะ
สุดยอดครับ
ลาย ลายก็มาลายก็
มาก่อนเขาอุ้ยนี่มานั่งเนี่ย
โคตรแซ่บ
เออไอ้ยังมันนั่งกินงบงับสองคนนี่นี่ลักกินข้าวนี่นะฮะ หิวข้าวกันนะ
เจ้าเอาเปลี่ยนเจ้าแล้ว
เออ
โอ้ได้กิน
ตักนั่งนะไอ้มากินด้วยกันด้วยกันเออ
อันนี้
เติมแฮมเติมแฮมนี่
กูก่อนนะ
สุดยอดอะครับ
เดี๋ยวจะมาเป็น FC ด้วย
เป็นทีมงานด้วยเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ครับยินดีครับ
เป็นที่มาหลายปีแล้ว
อ่ะเนี่ยรอไอ้สินมาก่อน
รอไอ้สิน
สินจิ้มก่อน
กินไปเลย
จะมาเป็น FC ด้วยกัน
โอ้นี่แค่หนึ่งเมนูนะครับเนอะสุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดครับ
รับรองบักขาวนะครับ รสชาติจัดจ้านเผ็ดแปะนะครับแซ่บปากแซ่บคอหมดนะครับ นี่วันนี้ขอบคุณทีมงานของโคเนอร์นะครับกรเขาเวทเขานะครับ ลูกจื้อแว่มาเอวโดยเฉพาะเจ้าของสถานที่เนอะอุดี ครับ อุยไปไหนคะ วิบวับวิบวับ <laughs> นี่ต้องขอบคุณพี่วันเหมือนกันนะครับ เนอร์สนับสนุนนั้น
ลุกลุก
กางเกงฮื้ออุยตัวนะกันหนาวนะครับ โหใส่วันแรก
ใส่ แล้วนี่
ปันควายเจ้าเนี่ย
ใส่เจ็ด
ขอบคุณพี่วันเหมือนกันอุ๋ย เออขอบคุณครับโอเคครับ
ไอ้อันทรงพ็อกเก็ตมันนี่เหมือนกันวะชัว
ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ ขอบคุณ
กันมีได้หา
บางครั้งบางทีก็ตอบคอมเมนต์จ้าไปน้อยนะครับ ก็ขอสุมาอภัยนะครับเนอะ บางครั้งบางทีก็ติดภารกิจนะครับ โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับเนอะ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาผ่อ โอเคครับ ในคลิปหน้าเอาปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย เฮ้ก่อน
นี่ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
มันรับเขาจะลักก่อนป่ะ ลัก